เธอเธอยังอยู่ได้อีกนานเจนนี่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมดราม่าเธอมีทุกวัน
ได้ค่ะ เดี๋ยวช้า
ให้ เออยังไงก็ได้บอกมาได้หมด
ได้หมดเหมือนกัน
เออ ขอบคุณมากลูกสาว
ปังมาก คนดูหมื่นหกขอโปรฉ่ำๆสิ
งั้นเดี๋ยว คนดูมือ กูก็คือโปรฉ่ำๆแล้วไม่มีทีมงานหลังบ้านเลย
โอ้ยมันต้องอย่างนั้นหนูมีซะที่ไหนอะเมื่อวานหนูมีใครอะ
เออ เออถือว่าคืนของมา มาโอเคห้าร้อยไม่ได้เยอะอะไร
โอเค ออกได้นะของพี่อะหนูไม่ซี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง
เออเราเอาตามเอาตามยอดจริงได้เลยพี่
ใช่ เพราะเมื่อวานลูกสาวพูดพูดผิดยอดหมื่นสี่จริงๆยอดมันหมื่นสอง
ไม่ตอนนั้นมันหมื่นสี่น่าจะยกเลิก
ตอน อ่า เออ
อืม
โอเค งั้นเดี๋ยวจะรีบไปตำน้ำพริกกะปิรีบไปไหว้ก่อนเธอขึ้นไลฟ์แล้วจะได้
ใช่ ได้คือยอดที่เราดีลกันอ่ะลูกค้าเขาโอนหลังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงว่ารับจริงเท่าไหร่นึกออกปะ
แยกย้ายไป อืมอืม
อืม
อันนี้ก็รอลุ้นปลายทางนะคะ
ไม่ซี
แต่แต่ส่วนใหญ่ปลายทางอ่ะน่ารักที่คนดูดูไลฟ์เจนนี่
เออปลายทางอ่ะเอาอยู่แล้วปลายทางอ่ะยกเลิกน้อยแต่ถ้าเขายกเลิกก็ยกเลิกเลย
อืมอืมลูกค้าน่ารักนะสำหรับหอมอ่ะถ้ายกเลิกเลยอ่ะ
อืม
คือเขาน่ารักมาก
โอ้ยใครยกใครยกเลิกของพี่หอมคืออืมมันจะไม่ได้ของแล้วเนาะเพราะของหมดโกดังเนาะ
หมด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 ตอนนี้
อืม
เดี๋ยวฉันรีบไปตำน้ำพริกกะปิเรียกไปให้เธอเธอได้ไม่ยุ่งอีบูมนอนบ้านเธอไหมเมื่อคืน
เสียดาย ไม่ค่ะน่าจะนอนพรุ่งนี้เออนอนวันนี้
อ๋อโอเคน้องเฮงๆน้องดูแลรักษาสุขภาพกันนะ พี่เห็นเมื่อวานโรยมากนะ
สุดๆพี่สามวันแล้ววันนี้เข้าวันที่สี่
เออ ไม่ต้องถึงหกโมงเช้าห้าหกโมงเช้าหรอกลูกสาวเอ้ย
เกรงใจแบรนด์อ่ะพี่นึกออกปะเขาก็รอกันอ่ะ เอ้
อืมเข้าใจเข้าใจแต่เราก็ต้องรักษาสุขภาพเพราะถ้าเราป่วยอย่างเงี้ยเราก็ไลฟ์เขาไม่ได้
ย
เธอเธอยังอยู่ได้อีกนานเจนนี่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมดราม่าเธอมีทุกวัน
ได้ค่ะ
เอาจะบอกให้ยิ่งด่าเธอเธอยิ่งดัง
ขอบคุณค่ะ
เออน้องกำลังใจเข้มแข็งเข้มแข็งนะน้องไม่ต้องสนใจสิ่งเหล่านี้เลยนะ
ได้ครับ
อืมโอเคครับ โชคดีครับ เดี๋ยวพี่รีบไป
โอเคพี่หอมขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณเจนนี่เช่นกันครับบ๊ายบาย
อืม